ยามบ่าย ตีฟองกันดีกว่า นะคะ กาแฟธรรมดา ทำให้เป็นราคา ฟิวฟิวฟองเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อย่าหยุดตี ตีเร็วๆ น้ำร้อนๆ ลองดู ขี้ชะมดก็ขี้ชะมดเถอะ ใช่ไหมลูกแก้ว ลูกแก้ว นมข้นสักหน่อย ตามชอบ จ้าจ๋า นมข้นมะลิ ข้าหวานมัน นมตามะลิเนี่ย อยู่ตั้งแต่สมัยละอ่อนละอ่อน อยู่คู่ครัวไทย ตามะลิ หอมมันนี่ แล้วจะรู้ว่าสวรรค์ คอกาแฟ ยามบ่าย คาเฟอี เสรีกัญชา รอใบงามเด้อ จะกินกาแฟ ครีมาชา แก้วเซรามิกเป็นอะไรที่แบบโอเคเลย กินกาแฟให้รู้ ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน ใครชอบอย่างไหน เอาอย่างนั้นเลย ชีวิตทำให้ง่ายแต่อย่ามักง่าย ขอบอกแก้วเซรามิกนี่เป็นอะไรที่แบบชงกาแฟได้แหลมเลย อุ๊ยตกใจ อุ๊ยหนูตกใจ หนูตกใจเหรอจ๊ะ <laughs> หนูตกใจ ชงไปกินในสวน เอ้ย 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 แก้วจ๋า แหม ช้อนไม่สะใจเลย นี่ เวลาคนต้องคนให้เร็ว จ้า